หลังจากสงบไป 2-3 ชั่วโมงนะครับเมื่อประมาณชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นดังอีกระลอกหนึ่งนะครับฝั่งภูมะเขือครับขณะเดียวกันนะครับนี่เป็นเสียงที่เกิดขึ้น ภายใต้ชุมชนที่อยู่ใกล้ๆด้วยเช่นเดียวกันครับแต่ การสู้รบในครั้งนี้นะครับก็ยังถือว่ายังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าในพื้นที่ ใกล้ๆนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีสถานพยาบาลที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆในอำเภอกันทรลักษ์นะครับได้รับความเสียหายจากกระสุนของฝั่งกัมพูชานะครับที่เมื่อวานนี้มีการปะทะกันอย่างดุเดือดพอสมควรครับ ความเสียหายของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งครับผนังด้านหลังถูกกระสุนของฝ่ายกัมพูชาเจาะเข้าไปถึงด้านในอาคารครับจนทรัพย์สินข้างในเสียหายจำนวนมากทั้งเตียงคนไข้และอุปกรณ์การแพทย์ครับแต่ว่าที่นี่มีการอพยพคนไข้ไปอยู่ในจุดปลอดภัยตั้งแต่4วันก่อนครับจึงทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ ไม่ไกลจากรพสต.ก็พบหลุมลึกครับที่เกิดจากกระสุนของฝ่ายกัมพูชาตกลงไป หลังบ้านเรือนของประชาชนจนได้รับความเสียหายเช่นกันครับจุดนี้ยังพบสะเก็ดระเบิดที่ยังติดค้างตามจุดต่างๆด้วย เจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านระบุว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรพสต.และบ้านเรือนของประชาชนเกิดขึ้นในวันเดียวกันหลังปะทะเดือดที่ภูมะเขือครับ
ออกคืนก่อนมันยิงก่อนนั้นเนาะ ยิงก่อนคืนตอนกลางคืนตอนเช้า หนัก กว่าเก่าอีก
เมื่อวานช่วงเช้าเมื่อวาน
เมื่อวาน ช่วงเช้าเมื่อวาน เมื่อเช้าออกมา2 ลูก ที่ เขมรยิงมา2 ลูก ครับตกทุ่งนานะครับ
แต่อันนี้คือตกในอันนี้อยู่ในชุมชนเลยใช่ไหมครับ
ถ้าชุมชนครับกลางหมู่บ้านเลย หมู่3กลางหมู่บ้านเลย ครับ
แล้วก็ที่อนามัย
ครับที่อนามัย ในบ้านมันตก4 ลูกครับ ตกข้างถนน2 ลูก แต่ก็ที่หนักๆก็มีอนามัยแล้วก็ตรงนี้ ครับ2 ที่
แต่ตอนนี้คือชาวบ้านส่วนใหญ่อพยพออกไปหมดแล้ว
ออกหมดแล้วชาวบ้านออกหมดแล้วครับ
ชุมชนแห่งนี้นะครับอพยพประชาชนออกจากหมู่บ้านทั้งหมดแล้วนะครับแต่ยังมีส่วนหนึ่งที่ยังหลบภัยตามบังเกอร์ซึ่งวันนี้เข้าสู่วันที่ 4 ท่ามกลางเสียงระเบิดที่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องครับและความกังวลของชาวบ้านหากต้องยืดเยื้อออกไปอีกครับ การสู้รบยืดเยื้อเข้าสู่วันที่ 4 แล้วนะครับการอพยพประชาชนออกไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยกำลังเผชิญกับการจัดการที่ค่อนข้างยากลำบากนะครับจากจำนวนของผู้อพยพที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากพื้นที่ปลอดภัยก็ขยายวงกว้างมากขึ้นเช่นกันครับ